พื้นฐานของการถ่ายคลิปวิดีโอเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็คืออย่าให้รูปส่ายไปส่ายมาแบบนี้นะครับ เพราะว่าดูแล้วมันจะเวียนหัว คนดูจะไม่ดูต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราถ่ายมาแล้วเนี่ยนะฮะมันส่ายไปส่ายแบบนี้ มันมีวิธีการช่วยได้บ้างนะครับ จะทำยังไงไปดูในแอป capcut กันครับ ลดอาการกล้องส่ายเวลาเราถ่ายคลิปนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนำคลิปที่เราต้องการจะลดการสั่นไหวเนี่ยนะฮะเข้ามาในแอป capcut ก่อน หลังจากนั้นให้เราจิ้มไปที่ Overlay ตรงนี้นะครับ จิ้มไปเลยเพื่อทำการแก้ไข Overlay นี้นะครับ หลังจากนั้นให้ทุกคนเลื่อนแถบเมนูด้านล่างนี้นะครับ ไปทางขวามือนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆเลยครับ จนเจอกับคำว่าลดการสั่นไหวนะครับผม กดเข้าไปเลยครับ ทีนี้ผมจะขออธิบายตรงนี้หน่อยนะครับคำว่าการครอบน้อยสุด แล้วก็ที่แนะนำแล้วก็เสถียรสุดต่างกันยังไงนะครับ ทุกคนสังเกตดูที่รูปผมตรงนี้นะครับ นะฮะการลดการสั่นไหวเนี่ยนะครับ มันจะทำวิธีการ crop ภาพของเรามาให้มันเล็กลงแล้วจะทำการลดการสั่นไหวด้วยระบบ AI นะครับ ด้วยการประมวลผลจาก AI นะครับ เราจะลองกำหนดที่แนะนำก็แล้วกันนะครับปุ๊บเห็นไหมครับ มันจะ crop รูปของเราเข้ามาอีกนิดนึง ถ้าเราเอาเสถียรสุดมันก็จะ crop รูปของเราเข้าไปใกล้มากยิ่งขึ้นนะครับ เห็นไหมครับนะฮะถ้ายิ่งเสถียรสุดเท่าไหร่นะครับ คลิปของเรามันก็จะยิ่งสั่นน้อยลงมากขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่เราแนะนำที่แนะนำก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดถูกออกไปเลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการลดการสั่นไหวของคลิปวิดีโอของเราครับ เอาไปลองเล่นกันดูนะครับ